ค่ะก่อนนอนคืนนี้นะคะมาชมคลิปเบาๆกันบ้างนะคะหลังจากที่มีแต่คลิปตึงๆเหลือเกินนะคะ ตั้งแต่วันศุกร์นะคะที่นุกถ่ายเอาไว้นะคะก็คือต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะที่ให้นุกได้สั่งเนกกาดมานะคะมาหยอดให้เด็กๆนะคะที่เป็นหนักๆก็จะมีแม่ไฝ พ่อวันอายแล้วก็พ่อสลิดนะคะกราบขอบพระคุณท่านด้วยนะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็นยาหยอดไขมันอีกท่านผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งท่านส่งมาให้นะคะ อันเมื่อกี้สีชมพูชมพูนะคะ ท่านส่งมาให้เด็กๆที่บ้านนะคะได้หยอดกันนะคะก็เด็กที่ไม่เป็นหนักนะคะเด็กที่ไม่เป็นหนัก ก็กราบขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปนะคะ จะได้ทยอยหยอดให้เด็กๆนะคะข้างนอกนะคะ ในบ้านด้วยนะคะเรามาดูเด็กๆกันบ้าง <laughs> นี่นะคะนุกทำคลิปไว้นะคะเมื่อตอนวันศุกร์ที่สอบเสร็จนะคะก็ให้ขนมเขาเล็กๆน้อยๆรู้ไหมคะว่าเขาบอกว่าอะไร เขาไม่อยากปิดเทอมเขาคิดถึงคุณครูนะคะอันนี้อย่าดราม่านะคะเพราะว่าอยากเอาอะไรที่มันน่ารักน่ารักเบาๆมาให้ชมกันบ้างนะคะ ก็เขารู้จักช่องคุณครูด้วยนะเขาบอกว่าถุงทองแมวสามขา ก็หนูก็บอกว่า ถ้าคิดถึงคุณครูนะคะก็ต้องดูช่องคุณครูนะคะก็จะเห็นนะคะ <laughs> คือ ที่ทำคลิปอันเนี้ยคือจะเอาลงช่องนะคะแล้วพวกเขาก็จะเข้าไปดูพวกเขาเองในช่องค่ะก็คือประมาณนี้นะคะน่ารักมากนะคะเด็กๆที่นุกสอนมาชั้นป.1 จะเลื่อนชั้นขึ้นป.2 แล้วพวกเขาบอกว่าหนูไม่อยากเลื่อนชั้นนะคะ ทำเป็นคิดถึงครูนะคะคิดถึงครูมากนะคะรักครูมากนะคะเด็กๆใส่ซื่อบริสุทธิ์น่ารักนะคะ แล้วก็ตอนเลิกเรียนก็ได้แวะอาหารให้อาหารเด็กๆจรข้างทางนะคะ แวะเอามาให้ก่อนค่ะเพราะว่า กลัวพวกเขาจะหิวนะคะถึงได้กินเท่าไหร่ก็ดีกว่าไม่ได้กินนะคะแล้วก็เจ้าดำน้อยด้วยนะ ดำน้อยคือต้องเอามาให้ค่ะต้องเอามาให้ไม่งั้นพวกเขาไม่ได้กินนะคะ ก็กราบขอบพระคุณทุกการสนับสนุนด้วยนะคะทุกการ เมตตาหลายๆเรื่องทุกเรื่องหลายท่านหลายเรื่องเมตตาไม่เหมือนกันมานะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ขอให้ร่ำให้รวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ไม่เจ็บไม่จนด้วยนะคะ
กินกับลูกไปกินก่อนไป
ดำน้อยก็อยู่อย่างนี้นะคะอยู่แบบนี้
กินเลยกินเลยลูก ต้องกลัว
พอตอนไปถึงบ้านก็มี
กลัวอะไร โอ้ยไปดีกว่า
พัสดุนะคะทรายแมวซึ่งท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านก็สนับสนุนให้ได้สั่งมาให้เด็กๆนะคะ
กลัวเออไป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 
ทั้งหมดเนี่ย30 ลิตรนะคะ300 บาทนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะก็ทำการหยอด เห็บหมัดให้ สลิดวันอายแล้วก็ ไม่ไฝก่อนนะคะ นี่จะเป็นของเนกาด ตัวไหนที่เป็นหนักๆจะเอาเนกาดหยอดให้นะคะนี่ค่ะ หยอดหยอดให้แล้วก็เขี่ยๆนะคะแล้วก็ แม่ไฝด้วยนะคะแม่ไฝด้วยนะคะ นี่พ่อสลิดนะคะ มาให้หยอดดีมากเลยค่ะพ่อสลิดเนี่ยนี่ แล้วก็แม่ไฝก็จะหยอดตอนค่ำๆเอาออกมาชมวิวนะคะ ตอนประมาณ6 โมงกว่าๆนะคะ ก็ทำคลิปเบาๆให้ชมนะคะ เพราะว่ามันมีแต่คลิปตึงๆเหลือเกินนะคะ ก็ ชมกันก่อนหลับก่อนนอน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ